เฮ้ยท่านผู้ชมทำไมมันติดหัวง่ายจังวะไอ้นี่มันปูปะเนี่ยเฮ้ยทุกคนทำเป็นหรือเปล่ายิงแบบงัดติดหัวนะครับ ถ้าไม่เป็นก็มาดูคลิปนี้ไอ้ก็จะสอนจะบอกเทคนิคการงัดหัวของปืนลูกซองทุกรูปแบบนะไม่ว่าจะเป็นลูกซองควงลูกซองยาวลูกซองพกเนาะแล้วก็ ปืนลูกซองสเปซ ตัวที่มันใส่หลายๆลูกได้นะลูกซองตัวนั้นนะสเปซเรียกว่าสเปซก็อาจจะมาบอกเทคนิคอันง่ายๆที่ทำให้ลากติดหัวแบบโอ้โหโคตรง่าย motherfucker เลยใน patch ใหม่นี้เนาะโอเคจะมาบอกเทคนิคและสูตรแบบงัดหัวกระติ๊กนิดเดียวก็มองเท่งไปแล้วนะครับผมไม่ใช่มันนะครับเรานะครับมองเท่งครับ <laughs> โอเคเล่นกันมากแล้วโอ้โหไปดูการสอนการงัดหัวและเทคนิคต่างๆกันเลยเนาะเอ้ยอย่าเพิ่งก่อนอื่นก็อย่าลืมฝากกดไลค์แล้วก็กด Subscribe กันด้วยนะครับผมไปวัยรุ่นเมกาเฮ้ยวัยรุ่น Free Fire ดิ เอาละครับก็จะมาพูดถึงหลักการของแต่ละปืนเนาะก็สำหรับปืนลูกซองแต่ละลูกซองนี่ก็คือมีประสิทธิภาพก็แตกต่างกันไปตามรุ่นและสกรีนของมันนะ ก็แต่ละลูกซองมันจะเป็นแบบระยะไกลแล้วก็มีบางซองก็ใกล้มีบางซองก็ลั่นช้าอะไรพวกนี้เนาะแต่ว่าการลากหัวก็คล้ายๆกันทั้งหมดเนาะไอ้ก็จะมาบอกเทคนิค5เทคนิคเลยนะในคลิปตัวนี้โอ้โหแต่ว่าแบบ เอาไปลองทำตามกันดูได้แบบโอ้โห5เทคนิคโคตรเยอะนะบอกเลย <laughs> แบบโคตรเยอะอ่ะ ก็ไปรับชมกันเลยนะทุกคนแต่ว่าไอ้ก็จะมาสอนวางเป้าไว้ตรงนี้ก่อนเนาะนะ คือตำแหน่งนี้คือการวางเป้าที่ดีนี่แหละเอาเริ่มจากลูกซองพกก่อนเนาะให้เกียรติปืนสั้นๆบ้างกระจิ้วลิ้วนี่ปืนนี้นะ โอเค ก็หลักการแรกเนาะ แน่นอนว่าหลายๆคนชอบลากเป็นตัวเจกันมากเลยแต่บางทีทำไมมันไม่ติด โอ้โห ติดอย่างอื่นมากกว่าติดผู้สาวแม่นโบครับ <laughs> โอเค อ่ะหลังจากที่เราลากเป็นตัว J เนาะเป็นตัว J ขึ้นประมาณนี้นะทุกคน ตัว J ป้าม เราก็เน้นน้ำหนักไปที่ระยะใกล้ก่อนเนาะระยะใกล้คือเราลากแรงเท่าไหร่ยิ่งแบบมีโอกาสติดสูงมากเท่านั้นเนาะ ระยะใกล้เนาะสำหรับระยะใกล้ป้ามไปนี้นะตัว J มันจะเป็นประมาณนี้นะตัว J นะ อันนี้คือ step แรกคือตัว J เนาะ ป้ามไปนี้นะ ป้ามเอาง่ายคืออ่ะให้เห็นผู้คนเห็นชัดๆนะตัว J แบบนี้นะแบบลากแบบนี้นะป้ามไปแบบนี้นะ เราก็วางไว้ข้างๆตัวนะไม่ใช่ว่าวางไว้ตัวนี้นะตรงข้างๆเพราะว่าเราจะลากเป็นตัว J แล้วมันจะมาบรรจบที่หัวเข้าใจปะเราต้องวางไว้ข้างตัวแบบนี้ป๊าบมาโป้งนิ้ง ปังนี่ก็จะประมาณนี้เนาะสำหรับ step แรก เรามาดู step ที่2เปลี่ยนปืนกันดีกว่า อันนี้เป็นซองยาวนะ สั้นยาวของคุณเท่าไหร่ล่ะผมยาวนะ <laughs> พูดอะไรครับพูดอะไรครับโอเคมาดู step ที่2เนาะ step ที่2ก็คือการวางไว้บนหัว แล้วก็ลากขึ้นลากลงเข้าใจไหมลากขึ้นลากลงทุกคน ลากขึ้นลากลงกระตุกแรงๆเลยนะ ปังนี่นะ นี่นะ ปังนี่นะ ประมาณบนหัวเนาะ ให้มันเป็นแบบขอบสีแดงนิดนึงนะหรือว่าแบบสีขาวก็ได้แบบแล้วแต่จังหวะเนาะบางทีก็เราต้องลากตามที่เราถนัดเนาะเราก็วางเป้าไว้บนหัวเนาะแล้วก็กระตุกกระตุกขึ้นลงเฮ้ยลงขึ้นลงแล้วก็ขึ้นนะทุกคนลงแล้วก็ขึ้นเหตุผลที่ step นี้มันไม่ติดทุกคนแบบสอบแบบบางทีก็ลากมินิกว่าจะขึ้นไม่ใช่นะมันบ่ได้มันบ่ได้แบบนี้มันบ่ได้ แบบนี้บ่ได้นะแบบนี้บ่ได้นะมันต้องแบบ เร็วๆนะ ไม่นะประมาณนี้นะ ไม่นะกระตุกแรงๆแบบนี้นะ ถ้าเกิดว่าเราอยู่ไกลเนาะเราอยู่ไกลประมาณนี้ เราก็ทำได้เนาะ step นี้แล้วก็ลากค่อยๆค่อยๆเบรกเบรกแน่นิดนึงอย่าแห้งไปเข้าใจ ปั๊บนี่นะประมาณนี้นะ ถ้าว่าใกล้ปุ๊บเราต้องลากแรงๆนะปั๊มนี่เลยเห็นไหมเห็นไหมนี่เห็นไหมนี่ อันนี้คือเพดานนะเข้าใจบ่ เอาละ step ต่อไปก็คือ step ที่3เนาะเราก็มาลากไปเฉียงไปนี้นะทุกคน step นี้คือ เฉียงไปนี้นะป้ามไปแบบนี้นะตัวอย่างนะ ป้ามไปแบบนี้นะ step นี้ใช้ก็ต่อเมื่อศัตรูเดินไปฝั่งขวาเท่านั้น เราก็ลากไปตามมันเลยป้ามไปแบบนี้นะ เดินไปฝั่งซ้ายก็ป้ามประมาณนี้นะ ความแรงก็อยู่ที่ว่าบางทีศัตรูเดินไปนี้เราก็ลากค่อยๆ แล้วก็ลากค่อยๆนะ ตามจังหวะนะลากแบบ เฉียงขึ้นนะไม่ใช่แบบเฉียงไปนี้นะ <laughs> ไม่ใช่นะไม่ใช่นะน้องๆ ประมาณนี้เนาะ step ที่3ต่อ step ที่4เลยคือหลายคนชอบมากมั้ง step นี้วางเป้าไว้บนพื้นแล้วก็ลากขึ้น ประมาณนี้เนาะ ลากขึ้น แล้วแต่จังหวะเนาะบางทีแบบอยู่ไกลแล้วก็ลากค่อยๆขึ้นก็ได้ นี่นะ ลากไปนี่นะป้าม เหตุผลที่ตัวนี้มันไม่ติดมันไปบนฟ้าเนาะบางทีแบบตีนอยู่หม่องนั้นเราก็วางเป้าอยู่หม่องนี้ ไปบนฟ้าสิรออะไรล่ะ <laughs> เราต้องวางให้ถูกวิธีเนาะแถวๆตีนมันนี่แหละเราก็ลากขึ้นแบบนี้นะ ประมาณนี้เนาะสำหรับ step ที่4เอาละตอนนี้ก็มาสู่ step สุดท้ายก็คือ step ที่5เนาะไอก็มาเปลี่ยนปืนลูกซองควงนะเดี๋ยวมันน้อยใจน้อยใจ <laughs> ไม่เอามันมาสักทีเปลี่ยนมาช้าเนาะปืนที่ยอดฮิตของชาว Free Fire หลายๆคนเนาะ step 5ก็คือการวางเป้าตรงนี้เลยนะตรงหน้าอกเลยนะทุกคนเห็นชัดๆให้เห็นชัดๆหน้าอกหน้าอกหรือว่าแถวแถวคอนี่แหละนี่ประมาณนี้แหละประมาณนี้แหละ ประมาณนี้แหละไม่ใช่ว่าตรงนี้นะไม่ใช่นะไม่ใช่อันนั้นมันเป้านะ <laughs> เราต้องวางเป้าอยู่ตรงนี้แล้วก็การลากก็คือ ลากแรงๆโป้งประมาณนี้นะ ขึ้นไปเลยเห็นฟ้ายิ่งดีป้ามแรงๆเลยนะ ป้ามแรงๆเลยนะตัวนี้ ไม่ว่าอยู่ไกลก็แรงเท่าที่จะแรงนะป้ามแบบนี้นะทุกคน ระยะก็ป้ามน้ำหนักก็จะประมาณนี้เนาะ การลากก็คือจะมีประมาณนี้นะทุกคนการลากแต่ละอันเนาะและการลากของแต่ละปืนก็ขึ้นอยู่กับเราฝึกซ้อมเนาะคือเราฝึกมากเท่าไหร่ก็เราก็ยิ่งคุ้นชินกับการที่แรงดีดของเราว่าเราจะควรลากยังไงให้ติดมันต้องผ่านแบบประสบการณ์ของตัวเองเข้าใจบ่ ทำไมแบบน้องๆทำไม่ติดเลยผมก็ ทำแบบพี่แล้วนะพี่สอนมาแล้วผมทำไมผมไม่ติดนะ น้องๆก็ไปดูย้อนคลิปดูใหม่นะว่าพี่สอนยังไงเนาะ ถ้ามาทำถูกวิธีแล้วยังไงก็ไม่ติดลองไปปรับ DPI ดู DPI ก็ไอ้ก็เอาคลิปลงเรียบร้อยเนาะก็ไปค้นหาดูว่าการปรับ DPI มันเป็นยังไงเนาะโอเคเราก็มาเข้าสู่ step แรกเนาะ step ที่1ก็คือการงัดหัวเป็นตัว J เนาะทุกคน การงัดหัวเป็นตัว J ก็คือการวางเป้าอยู่ข้างๆตัวเนาะแล้วเราก็ลากไปแบบนี้นะขึ้นไปข้างบนเลยเนาะ ลากไปเนี้ยประมาณนี้เนาะ ลากไปนี้เลย อันนี้คือโอ้โหลากค่อยเกินไป ไม่อัดลำตัวทำไมล่ะ ลากใหม่เนาะปึ๊บ แรงๆเนาะ เปลี่ยนลูกซองเป็นลูกซองยาวเนาะคราวนี้เราก็มาลากเป็นตัว J เหมือนเดิมนะประมาณนี้เนาะทุกคนลากแรงๆเลยเนาะ ปาล์มประมาณนี้เนาะระยะ ลองเพิ่มระยะดูนะลากเป็นตัว J ปาล์ม ต้องลากแรงกว่านี้ ปาล์ม ปาล์มแรงกว่านี้ มันก็ขึ้นอยู่กับการลากของเราเนาะก็จะประมาณนี้เนาะทุกคนสำหรับตัว J ปาล์มประมาณนี้เนาะโอเคเราก็เข้ามาสู่ step ที่2เนาะทุกคน step ที่2คือการวางเป้าไว้บนหัวเนาะแล้วก็กระตุกเนาะลากขึ้นลากลงปุ๊บเร็วๆไปนี้นะเร็วๆนะตัวนี้ ต้องเร็วๆเท่านั้น ถึงจะติดเห็นบ่นี่ หัวหนึ่งแล้วเร็วๆเนาะปัง ประมาณนี้เนาะ แล้วก็ลากใหม่นะ1 2ลากขึ้นเอ้ยลากลงแล้วก็ลากขึ้นเนาะกระตุกกระตุกประมาณนี้เนาะวางเป้าให้เป็นสีแดงเนาะ ป้ามประมาณนี้เนาะเรามาลองซองยาวกันเนาะซองยาวก็เหมือนเดิมเราก็วางเป้าไปข้างบนเนาะแล้วก็กระตุกลงแล้วก็ขึ้นเนาะ ป้ามประมาณนี้เนาะทุกคนหรือว่าเราวิ่งมาปุ๊บปึ๊บ อ้าวหรือว่าเราวิ่งมาปุ๊บเราก็วางเป้าไว้ข้างบนนี้นะแล้วก็ ลากไว้นี้อ้าวติดตัวเฉย ลากค่อยเกินไปเนาะประมาณนี้เนาะทุกคน มาคราวนี้เราก็เข้ามาสู่ step ที่3กันเนาะ step ที่3คือการลากขวาแล้วก็ลากซ้ายเนาะหลังจากที่เขาวิ่งเนาะ ประมาณนี้เนาะเราก็ลากไปซ้ายเนาะถ้าเกิดว่าขวา ปั๊บแล้วก็ลากไปซ้ายเนาะ ประมาณนี้เนาะ รถเดินขวา ปึ๊บเนาะประมาณนี้เนาะสมมติเดินไปนี้นะปึ๊บแล้วก็ สับปืนไปปึ๊บ ลากไปแบบนี้เลยนะลากขึ้นไปแบบนี้นะ โอเคเราก็เข้ามาสู่ step ที่4กันเนาะ step ที่4ก็คือการวางเป้าไว้ข้างล่างเนาะทุกคนแล้วเราก็ลากขึ้นเป็นแนวตรงแบบนี้เลยนะ ลากแรงๆตามการเหมาะสมของเราลองลากดูแต่ว่า แนะนำให้ลากแรงๆเลยนะทุกคนเราก็ลากขึ้นแรงๆเลยเนาะทุกคนประมาณนี้เนาะ ปาม ประมาณนี้เนาะทุกคนวางเป้าก็ลากขึ้นแรงๆเลยนะ ปามประมาณนี้เนาะ ตัวนี้คือตามแรงดีดของเราเนาะ ถ้าลากเร็วเกินไปมันก็ไม่ติดเนาะคือตัวนี้แหละ นี่มันก็ติดตัวถ้าลากเขาลากแบบ นะ ถ้าว่าเราลากแบบ ถูกวิธีก็มันก็ติดหัวนะทุกคน โอเคคราวนี้ก็มา step สุดท้ายก็คือ step ที่5เนาะ step ที่5นี่ไอก็จะวางเป้าไว้ ตรงนี้นะลำตัวนี้นะแล้วก็ลากขึ้นแรงๆเนาะ ตรงนี้นะทุกคนเห็นปะประมาณเกือบแถวหัวนี่แหละแล้วก็กระตุกขึ้นแรงๆเลยนะ มันต้องแรงๆนะตัวนี้เอาใหม่นะ ต้องแรงๆเลยนะ มันต้องเป็นแบบโป๊ะบัดเดียวเลยกลางลำตัวตัวนี้นะแล้วก็ลากขึ้นแรงๆเลยเนาะทุกคน เป็นแรงๆแบบนี้นะ ประมาณนี้เนาะ เอาทำไมไม่ตายเฮ้ยตัวนี้ ประมาณนี้เนาะลองกระตุกขึ้นแรงๆนะแบบนี้ ประมาณนี้เนาะ กระตุกขึ้นแรงๆเลยนะตัวนี้ต้องใช้ความแรงนิดนึง อันนี้กายแรงเกิน แรงเกินนะตัวนี้นะ ประมาณนี้เนาะทุกคน ประมาณนี้เนาะความแรง ต้องกระตุกขึ้นแรงๆถ้าแรงเกินไปก็กายนะบอกเลย <laughs> กายไปดาวอังคาร
ก็จบกันไปเป็นที่เรียบร้อยเนาะสำหรับการ สอนงัดหัวลูกซองทั้งหมด
Chegou a hora, solta o som.
5 เทคนิคด้วยกัน ก็อย่าลืมฝากคนละ1ไลค์คนละ1 Subscribe กันหน่อยนะครับ ก็จากตัวลากันไปก่อนสำหรับคลิปนี้นะครับ เจอกันคลิปหน้าฝากกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับผม ไปก่อนเด้อ